สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ คนที่มีคู่มีคนคุยนะ เดี๋ยวคลิปคนโสดนกจะทำแยกอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เป็นพลังงานของปักแรกนะคะ ในเดือนมีนาคม ก็คือ 1-15 มีนาคมเนาะ ปี 2567 นี้นะคะ ขอดูพลังงานความรักของคุณหน่อย คนมีคู่มีคนคุยค่ะ พลังงานของคุณ 2 เหรียญ Queen of Cups นะคะ แล้วก็ The Hermit 8 เหรียญ 4 ไม้นะคะ พลังงานความรักของคุณชาวธาตุไฟ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้มัน ยังไม่ชัดเจนเนาะ มันดูยังไม่มั่นใจนะคะ ทั้งๆที่เราก็รักเขานั่นแหละ แต่ความสัมพันธ์มันนิ่งเหลือเกินนะคะ ดูเหมือนกับ ไม่ขยับไปไหนเลยอะ คือ อาจจะเคยเป็นยังไงก็ยังเป็นแบบนั้นนะคะ เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของเรานะคะ หรือคนของเราเนี่ยอาจจะกำลังเรียนรู้อะไรอยู่ เพิ่มเติมตลอดเวลานะคะ หรือเขาสนใจในการศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่เขาให้ความสนใจเนาะ เราก็ตั้งใจทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ก็คือแบบจนเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ความสัมพันธ์มันจะชัดเจนสักทีนะคะ ตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่า แน่นอนนะคะ สำหรับคนที่รอความชัดเจนจากคนรักของคุณนะ คุณจะเป็นที่รักนะคะ แล้วก็ คุณกำลังจะได้รับความชัดเจนในความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า เหมือนกับความรักที่คุณ สองคนเนี่ยดำเนินมาด้วยกันตลอดนะคะ มันถึงเวลาแล้วนะที่เขาอาจจะบอกรักคุณขอคุณเป็นแฟน นะคะ หรืออยากจะมีสถานะที่ชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นรักแรกพบของคุณ หรือรู้สึก ถูกชะตาต้องใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอก็ได้นะคะ ก็มีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาวราศีกันขึ้นมาด้วยนะ มาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ3ถ้วย คือตัวเราเองอะอยากที่จะได้อะไรที่มัน ได้รับความชัดเจนแล้ว อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงแล้วนะคะ ตัวเขาก็รักคุณนั่นแหละนะคะ แต่ดูเหมือนตัวเขาอะจะไปโฟกัสในเรื่องของงานนะคะ เขาก็มีความสุขดีนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้ แต่ดูเหมือนตัวเขาเองอะ อาจจะยังไม่ได้มาโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ เขาอาจจะเป็น ชาวต่างชาตินะคะ เจ้าของธุรกิจนักเดินทาง ชาวราศีกรกฎ ราศีเมษนะคะ เป็นคนที่มีความ มั่นใจในตัวเอง เป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถ มีอำนาจในการสั่งการนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยแบบ ชอบทำงานนะคะนะ แล้วก็อาจจะมี อดีต เคยเสียใจ กับความรักมานะคะ เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณก็ได้ เป็นคนที่ดูลึกลับ ดูน่าค้นหา มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ เขา มีตัวเลือกนะ คนคนนี้มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ ด้วยบุคลิกของเขานะคะ เป็น Knight of Cups กับ ความมั่นคงนะคะ ในที่การงานของเขาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบดึงดูดเนาะ ดึงดูดคนที่ อยากจะเข้ามาในชีวิตเขาอะ มาดูซิเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ 4 เหรียญ 5 ดาบ เขามีความกลัวจริงๆนะ เขาเป็นคนที่ มีความกังวลในเรื่องของความรัก อาจจะอดีตนะคะทำให้เขากลัว ทำให้เขารู้สึก ว่าความรักอะมันเสี่ยงต่อการที่เขาจะต้องเจ็บ ต่อการที่เขาจะต้องแบบผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขามีความกลัวนะคะ เกี่ยวกับความรัก เพราะว่าในอดีตอะ เนี่ยเขาอาจจะเจอ บาดแผลหนักๆมานะคะแล้วทำให้เขาอาจจะถอดใจในเรื่องของความรักไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ เนี่ยเขาก็เลยแบบว่าเวลาที่เขาจะรักใครอะเขาค่อนข้างที่จะแบบ เซฟหัวใจตัวเองมากๆนะคะ คนคนนี้นะ เนี่ยถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะคุณทำให้เขาอะ กลับมาเชื่อนะคะ หรือว่ามีความหวังในเรื่องของความรักนะคะ เขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะ เขารู้สึกอยู่กับคุณแล้วสบายใจปลอดภัยที่จะรักนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินด้วย แล้วก็ชาวราศีกุม คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ หรือคนที่มีเสน่ห์มีความโดดเด่นเนาะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู เขาอยากคว้าโอกาส ครั้งนี้เอาไว้นะคะ เขามีความหวังกับความรักครั้งนี้มากๆนะ แม้ว่าเขาจะเคยมีอดีต แม้ว่าเขา จะรู้สึกว่าความรักมันน่ากลัวหรือแบบ เขาไม่ไว้วางใจในเรื่องของความรักก็ได้นะ แต่พอมาเจอคุณน่ะ คุณเหมือนเป็นความสดใส เป็นข่าวดีในชีวิตเขานะคะ คุณทำให้เขากลับมามี ความสุขอีกครั้งหนึ่งอะนะ เป็นพลังงานไพ่เดอะซันนะคะ เขารู้สึกโชคดีจังเลยที่เจอคุณนะ คุณเป็นเหมือน แสงสว่างในชีวิตเขานะถ้าเกิดตัวเขาเองเนี่ย เห็นไหมคะพระอาทิตย์ดวงนี้ไม่ค่อยสว่างเท่าดวงนี้เนาะ เนี่ยชีวิตของเขาอาจจะเป็นคนที่ดูแบบ ไม่กล้านะคะไม่กล้าเกี่ยวกับความรักนะคะ อาจจะ มองความรักแบบ มีกำแพงอะหรือว่าเขา อาจจะไม่ได้เชื่อในเรื่องของความรักด้วยนะแต่พอมาเจอคุณดูสินะ คุณเป็นความสุขเป็นความสว่างไสวในชีวิตเขานะ ดูไพ่ของเขาสินะพระอาทิตย์แต่ละดวงมันจะดูแบบ หมองๆนะคะดูแบบไม่สดใสอะแต่คุณเข้ามาแล้ว เหมือน ฟ้าประทานคุณมาให้เขาอะประมาณนั้นเลยนะที่เขารู้สึกนะคะ มาดูซิแล้ว เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะคนคนนี้ Page of Cups คุณทำให้เขารู้จักกับคำว่ารัก คุณทำให้เขา อยากที่จะรักอีกครั้งหนึ่งนะคะคนคนนี้เป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะหรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะมีพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ กรกฎพิจิกมีนนะคะธาตุน้ำเนาะ Temperance คุณเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารได้หรือเป็นความรักที่มีเรื่องของ ระยะทางระยะห่างนะคะ King of Pentacles Knight of Wands ถามว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ คนคนนี้ ถ้าเขามีเสน่ห์มีตัวเลือกมากมายเลยนะคะเขาจะตัดสินใจที่จะแบบ จริงจังกับคุณนะคือเขาอยากที่จะสานต่อในความสัมพันธ์นี้หรือเขามีความรู้สึกอยากจะ ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะเพื่อคุณ นะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในตัวเขาอะค่ะในการกระทำของเขานะเหมือนเขาอยากที่จะ อยู่ๆก็คิดที่จะแบบรักคุณอย่างมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมั่นคงในความรักให้กับคุณแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนักลงทุนได้นะคะเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะบุคลิกบางท่านบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะนะมีเสน่ห์ค่ะ พูดทีนึงก็มีเสน่ห์มากๆนะมีเสน่ห์ในคำพูดแต่เขาอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะเขาอาจจะดูนิ่งเงียบนะ มาดูซิเขาจะทำยังไงคะ เขาเริ่มที่จะคิดเกี่ยวกับอนาคตระหว่างคุณและเขาแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่นกรู้สึกได้นะ นั่นหมายความว่า เขาจะ มองอนาคตเกี่ยวกับคุณแล้วแหละนะคะเนี่ยโอ้โหขึ้นไพ่10เหรียญเลยอะทุกคนนกมองว่าคนคนนี้นะ เขาอยากที่จะมีคอมมิตเมนต์กับคุณนะคะ คุณและเขาจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะก็แล้วแต่บางคู่ไปนะบางคนก็ความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้นมากกว่าเดิมนะคะหรือบางคนถึงขั้นแบบ ตกลงปรงใจนะคะเป็นคู่ชีวิตของกันและกันก็ได้นะคะนั่นหมายความว่าการแต่งงานเนาะหมายถึงการแต่งงานการตกลง ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเขาดูแบบเป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์เนี่ยเขาจะจบทุกอย่างนะเหมือนเขาจะหยุด เขาจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบ ดูเป็นคนเจ้าสำราญดูมีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะหยุดเพื่อคุณนะคะนี่คือสิ่งที่นกรู้สึกได้นะก็จะมีพลังงานของชาวราศีพิจิกพ่อม่ายแม่ม่ายหรือ ทำงานเป็นหมอเป็นแพทย์นะคะทำงานอยู่ใน สถานที่พยาบาลก็ได้นะทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิงเนาะ เขาจะหยุดความเจ้าชู้เขาจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะ มาจริงจังในความรักครั้งนี้นะคะเพื่อที่จะรักคุณแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นเนาะ มาดูกันซิว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้าง หนึ่งดาบNine of Wands แน่นอนนะคะคนคนนี้เขาจะตื่นรู้เรื่องของคุณ นะคะหรือถ้าคุณกำลังเจออุปสรรคต่างๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือว่าบุคคลก็ตามนะคะที่ทำให้เกิดอุปสรรคในความรักครั้งนี้เหมือนกับว่า คุณกำลังจะได้รับชัยชนะนะคะ คุณกำลังจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะคนคนนี้ เขารักคุณนะคะแล้วก็พร้อมที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างในความรักครั้งนี้เพื่อคุณอย่างแน่นอนนะ โอเคประมาณนั้น ไพ่บอกว่าคุณจะสมหวังในความรักครั้งนี้นะพลังงานไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณ รอคอยคุณกำลังจะได้รับโอกาสฟ้ากำลังจะเปิดทางให้กับคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะอวยพร ให้กับความรักของคุณนะ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะนะคะ คุณกำลังจะสมหวังในความรักครั้งนี้นั่นเองนะคะ ก็คือในลักษณะที่มีคู่แข่งแล้วคุณน่ะจะเป็นผู้ชนะเนาะประมาณนั้นนะคะ คุณเป็นผู้กุมหัวใจเขา คนคนนี้รักคุณมากๆนะคะ เนี่ยบางคนนะคะอยู่ในสถานการณ์ที่ดู อึดอัดนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูหรือว่าเขาทำอะไร ลับหลังเราก็ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดเขา ไม่ชัดเจนกับคุณนะ ทุกอย่างกำลังจะชัดเจนนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานจากไพ่นะคะ ที่อยากจะบอกคุณ คุณและเขามีความเป็น คู่สร้างคู่สมกันมากๆเลยนะคะ ระหว่างคุณและเขานะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ ร้อนแรงนะคะ เป็นคนที่ดูแบบ ฮอตด้วยกันทั้งคู่นะคะนะ มีความเป็นคู่สร้างคู่สมกันมากๆเลยนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ คุณกำลังจะสมหวังในความรักครั้งนี้ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้นกไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ